ข้อคิดจากหนังสือเทคนิคหลอกสมองให้เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ หนึ่ง ตัวเราในตอนนี้เป็นผลลัพธ์จากอดีตที่เราทำสั่งสมมา สอง หากเปลี่ยนกิจวัตรตัวเราก็จะเปลี่ยนไปด้วย เพียงเริ่มทำจากสิ่งเล็กๆ เช่น คุณอยากอ่านหนังสือเพื่อพัฒนาตัวเอง ก็แค่เริ่มจากอ่านสองสามหน้าต่อวันก็ได้ สิ่งเล็กๆเหล่านี้จะเปลี่ยนเราไปทีละนิด สาม ทันทีที่คุณคิดจะเปลี่ยนชีวิตตัวเอง ชีวิตคุณก็เริ่มเปลี่ยนแล้ว สี่ บางเรื่องในอดีต เราอาจจะทำไม่ได้ แต่อย่าเพิ่งให้ความทรงจำเหล่านั้นมาบั่นทอน ลองทำอีกครั้งดูก่อน ได้ไม่ได้ค่อยมาว่ากัน ห้า หากอยากเลิกกิจวัตรแย่ๆ ต้องออกห่างสิ่งที่ทำให้เราเป็นคนแบบนั้น เช่นถ้าอยากลดน้ำหนักเวลาไปห้าง ก็พยายามเดินให้ห่างจากชั้นขนม หก เรื่องที่ทำให้เราพัฒนาตัวเองก็เป็นเรื่องที่คนทั่วไปก็ทำได้ อย่างการอ่านหนังสือจดบันทึก เพียงแต่เราต้องทำให้ต่อเนื่องเท่านั้นเอง เจ็ด หากเราวาดภาพตัวเองตอนทำตามเป้าหมายสำเร็จเอาไว้อย่างชัดเจน จะช่วยเพิ่มแรงฮึดให้กับตัวเองได้ แปด ให้เขียนเรื่องที่ดีและไม่ดีของคุณออกมา แล้วเราจะรู้ว่าต้องแก้ไขอะไรเพื่อให้ไปถึงจุดหมาย เก้า การตอบตัวเองให้ได้ว่าทำไปเพื่ออะไร คือพลังขับเคลื่อนให้เราทำกิจวัตรได้อย่างต่อเนื่อง สิบ มนุษย์พยายามได้มากขึ้นอีกหลายเท่า หากเราตั้งเป้าหมายเพื่อคนอื่น สิบเอ็ด พยายามพูดเสมอว่า ฉันทำได้ พูดออกมาเลย แม้จะไม่ได้รู้สึกแบบนั้นก็ตาม แต่อีกเดี๋ยวสมองจะเชื่อว่าคุณจะทำได้จริงๆ สิบสอง เขียนเรื่องสนุก เรื่องดีใจ ความสุขในแต่ละวันออกมา จะช่วยให้เราเห็นแง่ดีในชีวิตมากขึ้น สิบสาม จงพูดขอบคุณให้ติดปาก แล้วสิ่งดีๆจะมาหาคุณเอง